สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับดิฉันนางสาวทัศพิชาสิทธิโชติในรายการใจดีรอบรั้ว ใจดีรอบรั้ววันนี้นะคะ จะนำคุณผู้ชมมาที่โดมนครราชสีมา หรือหอประชุมนครราชสีมานะคะ ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมาค่ะ กิจกรรมเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง กิจกรรมในวันนี้นะคะ บรรยากาศจะเป็นอย่างไรไปชมกันได้เลยค่ะ วันนี้ที่หอประชุมนครราชสีมา นางมัทนาโพกัน ครูคศสามปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการ กล่าวต้อนรับคณะผู้ใหญ่ใจดี นำโดยนายมนุเชษฐ์โรจนสิริบุตร ผู้พิพากษา หัวหน้าศาลเยาวชน และครอบครัวจังหวัดนครราชสีมา และคณะผู้พิพากษาสมทบ และเจ้าหน้าที่ศาลเยาวชน และครอบครัว จังหวัดนครราชสีมา ในการเข้าร่วมสนับสนุนกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์เพื่อพัฒนาองค์กร เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยการสนับสนุนอาหารกลางวัน เมนู บะหมี่ และก๋วยเตี๋ยว สนับสนุนขนม เครื่องดื่ม และปัจจัยพื้นฐาน ให้แก่นักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ พร้อมนี้ยังกล่าวให้กำลังใจครู บุคลากร ผู้ปกครอง ในการเลี้ยงดูบุตรหลานให้มีพัฒนาการที่ดีต่อไป ก่อนบันทึกภาพร่วมกัน ถือเป็นอันเสร็จกิจกรรมค่ะ
สวัสดีครับ ครับผมก็หัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดนครราชสีมานะครับ มนุเชษฐ์ โรจนศิริบุตรนะครับวันนี้ก็ได้นำคณะผู้พิพากษาสมทบนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่มาทำกิจกรรมบำเพ็ญฐานะประโยชน์นะครับก็เนื่องในโอกาส สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระราชชนนีพันปีหลวงของพวกเราศาลเยาวชนและครอบครัวเราก็ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของน้องๆเยาวชนและครอบครัวก็เลยได้มาทำกิจกรรมในวันนี้เพื่อมาดูแลน้องๆเด็กๆนะครับที่เขาอาจจะมีความบกพร่องทางร่างกายแล้วก็จิตใจ นะครับเพื่อให้น้องๆเหล่านี้มีโอกาสเหมือนเด็กทั่วไปแล้วก็ได้เจอผู้ใหญ่นะครับที่ว่าเขาก็ยังมีความรักความเอ็นดูน้องๆเขาอยู่นะครับเพื่อมาดูแลน้องๆให้น้องๆเนี่ยเติมเต็มในสิ่งที่เขาหายไปโอกาสนี้ก็คือเป็นโอกาสดีแล้วก็ได้เข้ามาเนี่ยก็ประทับใจมากนะครับก็เจ้าหน้าที่ที่นี่เราต้อนรับพวกเราได้อย่างอบอุ่นก็ขอให้กิจกรรมของที่เนี่ยศูนย์การศึกษาพิเศษ สี่สิบเอ็ด ที่เนี่ยนะครับขอให้ดำเนินกิจการต่อไปเรื่อยๆเพื่อช่วยเหลือน้องๆเยาวชนต่อไปแล้วส่วนของศาลเยาวชนและครอบครัวเนี่ยนะครับถ้ามีโอกาสเราก็จะเข้ามาทำกิจกรรมที่นี่อีกต่อไปเรื่อยๆท้ายนี้นะครับกับผมก็ขอให้กำลังใจเจ้าหน้าที่นะครับแล้วก็ผู้ปกครองน้องๆทุกท่านนะครับให้เราช่วยกันทำกิจกรรมเพื่อช่วยเหลือน้องๆกันต่อไปนะครับส่วนศาลเยาวชนและครอบครัวเนี่ยเราก็พร้อมที่จะสนับสนุนนะครับถ้าเกิดที่นี่มีโครงการอะไรนะครับก็ให้ แจ้งมาแล้วก็ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดนครราชสีมาพร้อมที่จะช่วยเหลือแล้วก็ขอให้กำลังใจให้ทุกคนนะครับมีความสุขนะฮะให้ผู้ปกครองมีกำลังใจที่จะช่วยเหลือเด็กแล้วก็ให้น้องๆมีความสุขเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีต่อไปก็ขอเชิญชวนให้ผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะครับที่มีใจเมตตาแล้วก็อยากจะมาช่วยเหลือน้องๆก็เชิญชวนให้มาร่วมกันช่วยเหลือนะครับที่นี่ได้ครับขอบคุณมากครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
นี้นะคะได้มาทำบุญกับศูนย์เขต สิบเอ็ด นะคะ ก็ขอให้น้องๆทุกคนนั้นมีความสุขนะคะ แล้วก็อยู่กับชีวิตและสังคมได้อย่างดีนะคะ เพราะมีคุณครูที่น่ารักทุกๆคนเลย วันนี้ก็ดีใจมากๆ ปกติเนี่ยก็จะไปทำที่อื่น แต่ที่เนี่ยเคยมาครั้งแรกนะคะ ก็ยินดีมากๆ แล้วก็จะมาอีกค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ในฐานะคุณแม่คนหนึ่งนะคะ ก็รู้ว่าสิ่งที่เราได้เกิดมานั้นนะคะ เรามีความรักแล้วก็ห่วงแหน ก็อยากเป็นกำลังใจให้คุณพ่อคุณแม่ทุกคนนะคะ ได้ดูแลเด็กๆนะคะ ให้มีพลังนะคะ ให้อยู่ในสังคมนี้ให้ได้นะคะ แล้วก็เป็นคุณพ่อคุณแม่ที่ดีที่สุดค่ะ ค่ะ แล้วก็ขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธานะคะ พี่ๆน้องๆคุณป้านาอานะคะ ที่อยากจะทำบุญกับเด็กๆนะคะ มาที่นี่ได้ค่ะ ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา สิบเอ็ด นครราชสีมาค่ะ เด็กๆน้องๆเนี่ยรอเราอยู่ที่นี่นะคะ พร้อมที่จะให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาเยี่ยมเข้ามาดูแลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหาร เครื่องดื่ม ขนม หรือว่าอุปกรณ์การเรียนหรืออะไรก็ได้นะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ
ขอบคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีที่มาเลี้ยงอาหารกลางวันของเด็กๆพร้อมไอศกรีมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็แม่ก็รู้สึกดีใจนะคะ แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่วันนี้ก็มามอบบะหมี่พิซซ่าแล้วก็ทั้งขนมแล้วก็ไอติมนะคะ น้องๆทุกคนก็ดูมีความสุขแล้วก็ชื่นชอบกันมากเลยค่ะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆเลยนะคะ
และทั้งหมดนี้คือภาพบรรยากาศในวันนี้ค่ะ ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกภาคส่วนที่ได้มีส่วนช่วยในการสนับสนุน และพัฒนาเด็กพิเศษของเราในวันนี้ค่ะ มาร่วมกันเปลี่ยนภาระให้เป็นพลัง ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังสักคน เพราะการศึกษาพิเศษไทยหัวใจนำทางสำหรับวันนี้ดิฉัน นางสาวทัศพิชาสิทธิโชติและทีมงานใจดีรอบรั้วต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สำหรับท่านใดที่สนใจเหรียญมงคลรุ่นรวยพิเศษย่าโมหลวงปู่หลวงพ่อพัฒนาเด็กพิเศษก็ยังสามารถบูชาได้นะครับยังเหลือเลขมงคลสวยๆให้ท่านได้บูชาอีกเยอะเลยครับหากท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สี่ เก้า ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด แปด อีกครั้งนะครับ ศูนย์ สี่ สี่ เก้า ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด แปด หรือสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ห้องธุรการศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมาตั้งอยู่ถนนเลี่ยงเมืองตำบลจอหออำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาและสามารถตรวจสอบเลขมงคลได้ที่ คิว อาร์ Code ที่แสดงอยู่ในขณะนี้ได้เลยครับ หลวงปู่ศิลาท่านให้พรเมตตาแก่นักเรียนที่มีความต้องการจะเป็นพิเศษของศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมาแล้วก็ยังขอเชิญชวนทุกๆท่านร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเปลี่ยนภาระให้เป็นพลังพัฒนาเด็กพิเศษไปร่วมกันนะครับ สำหรับคุณผู้ชมที่มีจิตศรัทธานะครับสามารถบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือครอบครัวคนพิการได้ที่ธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมาหมายเลขบัญชี สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง สาม เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หก สอง ครับเงินที่คุณผู้ชมบริจาคเพื่อซื้อวัสดุอุปกรณ์เพื่อช่วยพัฒนาคนพิการสามารถลดหย่อนภาษีได้สองเท่าตามระเบียบกรมสรรพากรครับ
มูลนิธิการศึกษาพิเศษเพื่อคนพิการ โดยศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมา ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธา ร่วมระดมสมทบทุน เพื่อพัฒนาการจัดการศึกษาสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ โดยสามารถบริจาคเงิน ผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชี มูลนิธิการศึกษาพิเศษเพื่อคนพิการ เลขที่บัญชี สาม สี่ หนึ่ง ขีด ศูนย์ ขีด แปด สาม สอง หก เก้า ขีด หก หรือสามารถติดต่อได้ที่ มูลนิธิการศึกษาพิเศษเพื่อคนพิการ ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมา เลขที่ สอง หนึ่ง สี่ หมู่ สอง ถนนเลี่ยงเมือง ตำบลจอหอ อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง ศูนย์